บิ๊กแดงฮึ่มค่ะทักษิณหนีไม่พ้นแรงกรรมไม่มีใครช่วยได้2อัยการสูงสุดเห็นพ้องฟ้อง 112 งานนี้รอดยากค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 28 พฤษภาคมนะทางเพจบิ๊กแดงแฟนเพจค่ะได้โพสต์ข้อความบอกว่าแรงใดใหญ่เท่าแรงกรรมเป็นไม่มีนะคะและแรงกรรมนั้นจะย้อนกลับมาถึงในเร็ววันจะร้องขอความเมตตาขนาดไหนก็ไม่มีใครสามารถที่จะช่วยได้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะอัยการสูงสุดค่ะได้สั่งฟ้องนะนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะถูกกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงนะคะเหตุเกิดเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม ปี 2558 ที่กรุงโซลสาธารณรัฐเกาหลีใต้นะคะซึ่งก็ตรงกับความเห็นของอดีตอัยการสูงสุดนะคะที่เคยมีความเห็นสั่งฟ้องไปแล้วค่ะจากกรณีเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคมที่ผ่านมานะในช่องสนธิยานสตอรี่ในรายการสนธิยานชัดครบจบจริงค่ะได้มีการพูดคุยร่วมกันนะระหว่างนายสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมนายถาวรเสนเนียมนายจตุพรพรหมพันธ์นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมและนายสมชายแสวงการนะคะซึ่งก็เป็นเทปพิเศษตอนรวมพลคนรักชาติยังไงเศรษฐาต้องไปค่ะซึ่งมีบางช่วงบางตอนค่ะที่คุณถาวรนะได้กล่าวถึงกรณี 112 ของนายทักษิณค่ะโดยบอกว่าย้อนกลับไปที่อัยการสูงสุดสั่งฟ้องนายทักษิณชินวัตรไปแล้วเป็นการสั่งฟ้องไม่ใช่ในนามส่วนตัวไม่ใช่อัยการเป็นผู้เสียหายรัฐเป็นผู้เสียหายนะคะอัยการสูงสุดก็ใช้อำนาจรัฐในการสั่งฟ้องการใช้อำนาจรัฐในการสั่งฟ้องก็คือการใช้อำนาจของพี่น้องประชาชนทั้ง 66 ล้านคนนะในฐานะโจทก์ของแผ่นดินค่ะสั่งฟ้องจบไปแล้วนะคะทักษิณก็บอกว่าข้าพเจ้าเนี่ยไม่ได้รับความยุติธรรมข้าพเจ้ามีพยานหลักฐานใหม่นะข้าพเจ้าควรได้รับการพิจารณาซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะสั่งไม่ฟ้องนะข้าพเจ้ายังยื่นคำร้องพร้อมด้วยพยานหลักฐานใหม่ดังต่อไปนี้ 1 2 3 4 อะไรก็ว่าไปนะคะซึ่งก็เลื่อนมาจนวันนี้ค่ะวันที่ 29 นะคะก็จะมีการอ่านนะคะซึ่งคุณถาวรเนี่ยก็วิเคราะห์เอาไว้นะคะเขาบอกว่าหรือ มีการบอกนะคะหรือว่ากล่าวว่านักโทษชายทักษิณเนี่ยนะคะบอกว่าอัยการเนี่ยจะสั่งฟ้องเหมือนเดิมหรือว่าสั่งไม่ฟ้องนะอันนี้ก็อยู่ที่วันนี้นะคะตัดสินก็ย้อนกลับไปที่คุณพิชิตชื่นบานนะคุณถาวรเนี่ยก็บอกว่าแม้ว่ากรณีของคุณพิชิตนะคะแม้ว่าจะสั่งไม่ฟ้องเด็ดขาดไปแล้วนะแต่ถ้ามีพยานหลักฐานใหม่เข้าไปในสำนวนเนี่ยอัยการก็สามารถหยิบยกคดีนั้นเนี่ยมาพิจารณาใหม่ได้แล้วก็สั่งฟ้องใหม่ได้นะคะซึ่งก็ฝากหน้าที่นี้ให้กับสวสมชายค่ะที่มีพยานหลักฐานครบหมดแล้วนะว่านายพิชิตชื่นบานเนี่ยเสี่ยงสูงได้เป็นรัฐมนตรีแค่ 18 วันนะแล้วก็จะเสี่ยงสูงติดคุกอีกสักรอบหนึ่งนะในคดีติดสินบนเจ้าหน้าที่หรือไม่อย่างไรอันนี้ก็ต้องติดตามดูนะคะและเมื่อวานนี้นะวันที่ 28 พฤษภาคมค่ะทางเพจบิ๊กแดงแฟนเพจค่ะได้โพสต์ข้อความนะบอกว่าแรงใดใหญ่เท่าแรงกรรมเป็นไม่มีค่ะและแรงกรรมนั้นจะย้อนกลับมาถึงในเร็ววันจะร้องขอความเมตตาขนาดไหนก็ไม่มีใครสามารถที่จะช่วยได้นะคะซึ่งวันนี้ค่ะแน่นอนว่านายประยุทธ์เพชรคุณค่ะโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด นายนาเคนทองไพรวันรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดและนายวิพุทธบุญประสาทอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา 8 ค่ะได้แถลงกรณีอัยการสูงสุดนะคะสั่งฟ้องพันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะถูกกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นะคะซึ่งคดีนี้ค่ะเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ปี 2559 ค่ะสำนักงานอัยการสูงสุดได้รับสำนวนคดีการกระทำความผิดนอกราชอาณาจักรจากพนักงานสอบสวนกองกำกับการ 3 กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะพันตำรวจเอกโอหารสุขเกษมค่ะผู้กล่าวหานะคะให้นายทักษิณเนี่ยบอกว่าเป็นข้อหาร่วมกันหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทและร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงนะคะเหตุเกิดเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม ปี 2558 ที่กรุงโซลสาธารณรัฐเกาหลีใต้นะคะแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยก็มีความเกี่ยวพันกันด้วยนะคะเนื่องจากคดีนี้เนี่ยเป็นความผิดที่มีโทษตามกฎหมายไทยนะคะก็ได้กระทำลงนอกราชอาณาจักรไทยค่ะจึงมีคดีที่อยู่ในอำนาจของอัยการสูงสุดนั่นเองนะคะเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินคดีโดยในชั้นแรกนะพันตำรวจโทหรือว่านายทักษิณชินวัตรหลบหนีค่ะยังไม่ได้ตัวนะมาทำการสอบสวนซึ่งร้อยตำรวจตรีพงษ์นิวัฒน์ยุทธพันธ์บริพารนะคะอัยการสูงสุดในขณะนั้นเนี่ยก็พิจารณาแล้วได้มีคำสั่งนะเมื่อวันที่ 19 กันยายน ปี 2559 เห็นควรสั่งฟ้องนายทักษิณชินวัตรตามข้อกล่าวหานะคะซึ่งต่อมาค่ะพันตำรวจโทหรือว่านายทักษิณชินวัตรค่ะได้เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรแล้วก็ถูกควบคุมตัวไว้ในคดีอื่นนะคะในวันที่ 17และในวันที่ 17 มกราคม ปี 2567 ค่ะอธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวนนะคะแล้วก็คณะร่วมกันกับพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบคดีเนี่ยก็ได้เข้าไปแจ้งข้อกล่าวหานะคะพร้อมกับพฤติการแล้วก็ข้อเท็จจริงทางคดีนี้เนี่ยให้กับนายทักษิณเนี่ยทราบแล้วปรากฏว่าผู้ต้องหาค่ะให้การปฏิเสธนะคะพร้อมกับยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุดแล้วก็ต่อมาค่ะนายอำนาจเจตเจริญรักษ์ค่ะอัยการสูงสุดนะคะได้มีคำสั่งสอบสวนเพิ่มเติมในประเด็นที่ผู้ต้องหาเนี่ยร้องขอความเป็นธรรมนะคะแล้วก็พนักงานสอบสวนก็ได้ดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติมนะครบถ้วนแล้วพร้อมได้ส่งบันทึกคำให้การชั้นสอบสวนเพิ่มเติมให้กับอัยการสูงสุดพิจารณาค่ะโดยวันนี้เนี่ยพนักงานอัยการก็ไม่สามารถยื่นฟ้องนายทักษิณชินวัตรต่อศาลได้นะเนื่องจากว่านายทักษิณเนี่ยไม่ได้มาพบพนักงานอัยการตามกำหนดนัดนะคะโดยมอบอำนาจให้ทนายความเนี่ยมายื่นขอเลื่อนการฟังคำสั่งของพนักงานอัยการออกไปเป็นวันที่ 25 มิถุนายน 2567 เวลา 9 นาฬิกานะคะพร้อมแนบใบรับรองแพทย์ยืนยันว่าป่วยนะเนื่องจากติดโควิดโดยแพทย์ก็ให้หยุดพักงานแล้วก็สังเกตอาการเป็นเวลา 7 วันนะคะนับตั้งแต่วันที่ 28 พฤษภาคมถึงวันที่ 3 มิถุนายน 2567 ค่ะซึ่งนายวิพุทธบุญประสาทค่ะอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา 8 ในฐานะหัวหน้าพนักงานอัยการที่ได้รับมอบหมายจากอัยการสูงสุดให้เป็นผู้รับผิดชอบคดีนี้นะคะก็ได้พิจารณาแล้วเห็นว่าเหตุขอเลื่อนเนี่ยมีการอ้างการป่วยนะเพราะติดโควิดนะโดยหมอเนี่ยก็ให้พักเพื่อสังเกตอาการถึงวันที่ 3 มิถุนายนนะคะจึงอนุญาตให้เลื่อนค่ะไปเป็นวันที่ 18 มิถุนายนนะคะเพื่อนัดให้นายทักษิณเนี่ยเข้ามาพบกับพนักงานอัยการนะคะเพื่อยื่นฟ้องต่อศาลในวันดังกล่าวต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็นความคืบหน้านะว่านายทักษิณเนี่ยนะจะรอดหรือไม่รอดเดี๋ยวอาจจะต้องกลับเข้าคุกหรือเปล่านะอันนี้ต้องติดตามดูในวันที่ 18 มิถุนายนนี้นะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติค่ะสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ